อ่ะก่อนจะไปขึ้นเรื่องอื่นนะเดี๋ยวไปดูมอนิเตอร์นิดนึงนะครับที่หน้า Facebook พี่นิรันดร์ทรัพย์นะครับบอกว่าเหล็กมีโอกาสที่จะราคาลงบ้างไหมครับช่างโรจน์มันยังไม่ลงเลยนะคือ เหล็กอ่ะมันตอนนี้เอาจริงๆนะมันมาจากรัสเซียกับจีนน่ะเยอะนะแถวเขาก็เป็นประเทศใหญ่ไงแล้วก็เขามีปัญหากันอยู่อย่างเงี้ยนะครับมันก็เป็นเรื่องยากที่จะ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 ยังไงเอาของใหม่ๆขึ้นมา supply มันมันน้อยอ่ะตอนนี้ถ้า ที่ทำได้อยู่ตอนนี้คืออาจจะมาจากแหล่งอื่นไงอันนี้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 ความเข้าใจของผมนะแล้วก็ส่วนหนึ่งมาจากการรีไซเคิลเหล็กมันก็มีการหมุนเวียนในประเทศไงมันมันก็เลยแบบแบบยังพอใช้กันอยู่อ่ะพอใช้อยู่แต่ว่าราคามันสูงไหมราคามันสูงขึ้นเยอะนะราคามันสูงขึ้นเยอะนะตอนนี้ราคามันขึ้นเยอะเลยมันขึ้นมา จากเหล็กเส้นสมัยก่อนช่างโรจน์ใช้ไม่ถึงยี่สิบบาทตอนนี้มันก็ขึ้นไปร่วมๆสามสิบบาทแล้วนะ เหล็กเส้นนะครับยิ่งเป็นเหล็กลูกประพันธ์นี่ยิ่งยิ่งไปกันใหญ่เลยนะก็อีกนานอีกนานจนกว่าจะ โอ้โหตอนนี้มันสงครามการค้า ไม่รู้เมื่อไหร่ด้วยนะโอเคนะครับไปต่ออ่าในกรณีแรกที่มันเป็นน้ำหนักบรรทุกคงที่กับน้ำหนักจรนะครับตอนนี้คือใส่ใส่ลงไปก่อนนะครับไอ้ฐานพวกเนี้ย มันเป็นฐานรับหลังคานะเนี่ยสีน้ำเงินนี่นะครับ ไอ้ฐานพวกนี้ เอาวงกลมไว้หน่อยมีสี่ขานะครับก็เป็น ฐานที่เอาไว้รับอะไรลิฟต์จอดรถอ่าก็ใส่ไว้สี่ตัวมันไม่เกินนี้หรอกนะครับไมโครพายต้นหนึ่งเนี่ยมันรับได้อยู่แล้วก็เลยใส่ตุ๊กตาไว้ก่อนใส่เป็นโมเดลไว้ก่อนหกขาที่รับหลังคาเนี่ย น้ำหนักมันลงมาประมาณตันหกเลยนะต่อต้นนะครับเมื่อกี้เราเห็นนะมันหกร้อยใช่ไหมพอรวมหลังคารวมนู่นเนี่ยรวมโครงเหล็กมาด้วยรวมอาจจะเป็นน้ำหนักบรรทุกที่อยู่บนพื้นเนี่ยตรงนี้จะเป็นพื้นนะมันก็ถ่ายจากคานไปลงฐานรากลงเสาเข็มนะครับมันดูมันน้อยไหมมันก็ดูน้อยนะแต่แต่พึ่งใจเย็น <laughs> นะพอใส่แรงลมไปฝั่งหนึ่งก่อนนะครับใส่ไปทางด้าน ด้านข้างนะกลายเป็นว่าด้านท้ายลมเนี่ยกับด้านเหนือลมไม่เหมือนกันเห็นไหมมันกลายเป็นแถวละตันห้านะ ด้านนี้ก็ ตันเจ็ดนะครับ บอกเฮ้ย มันรับน้อยๆอย่างเงี้ยตอกเข็มหกเหลี่ยมก็ได้ก็แล้วแต่นะตามใจนะถ้า ไม่กลัวมันทรุดนะครับถ้ามันทรุดลงมาแล้วหลังคามันเตี้ยลงนะครับ มันจะ มีผลในการจอดรถไหม มันน่าจะมีนะถ้าหลังคามันเตี้ยลงนะครับอ่ะตรงนี้มีแรงแนวราบโผล่มาด้วยนะครับประมาณสามร้อยกิโลกรัมนะครับต่อฐานนะต่อฐานนะพอใส่ไปด้านหน้านะครับกลายว่าเห็นไหม เป็นสีฟ้าเป็นสีเหลืองเป็นสีแดงเลยนะนะครับแต่แรงแนวราบเนี่ยมันก็โผล่ขึ้นมาเหมือนกันนะประมาณสามร้อยยี่สิบนะครับด้านหลังไปร่วมสองตัน ต่อต้นแล้วนะมันดูไม่เยอะนะ นะแต่ว่าอยากใช้นานๆไหมล่ะอยากใช้นานๆก็ ก็ต้องพิจารณาดีๆนะครับ แต่โครงเหล็กเนี่ยเห็นไหม มันก็ดูซับซ้อนเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าจะไปขึ้นแบบให้มันแบบดูเป็นเสาเฉยๆใส่เหล็กเท่านั้นเสาเหล็กเท่านี้นะครับใส่เหล็กกล่องก็ได้นะฮะ อย่าลืมนะครับตรงเนี้ยมันแปดเมตรห้าสิบนะตรงนี้ใส่ประตูม้วนด้วยนะครับใส่ประตูม้วนเนี่ยใส่ประตูม้วนเข้าไปตรงนี้นะครับงั้นพอใส่ประตูม้วนมันก็ต้องมีเสาตรงกลางนี้ป่ะครับเอาไว้เอาไว้รับรางประตูม้วนอะไรอย่างนี้นะครับมันคงไม่เปิดแบบโอ้โหทีเดียวแปดเมตรห้าสิบเลยนะมันก็ต้องเปิดประมาณสักสามเมตรสี่เมตรอะไรอย่างนี้นะสรุปอย่างนี้นะครับแรงที่ลงเสาเข็มนะประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับก็ประมาณตันสองถึงประมาณสองตันอ่าอย่างนี้นะมันก็ดูไม่เยอะนะครับอันนี้คือประมาณประมาณเอานะมันไม่ได้แบบลงตัวนะเพราะว่า มันมีเอฟเฟกต์หลายอย่างอันนี้ช่างโรจน์ทำเป็นโมเดลให้ดูเพื่อจะให้ขึ้นโครงให้ดูเฉยๆนะ ก็จะใช้เป็นเสาเข็มที่น้ำหนักได้มากกว่านั้นนะครับสมมุติว่าสมมุติว่าหน้างานอยู่กทมปริมณฑลนะครับ ก็ไปดูกันนะว่าจะใช้ยังไงนะก็ ต้องฝากไว้อย่างนี้นะครับก็ลองเลือกพิจารณาเป็นเสาเข็มไมโครไพล์นะอย่าลืมนะครับส.อรุณคอนกรีตนนทบุรีนะครับถ้าผู้รับเหมาอยากจะได้เสาเข็มคุณภาพดีนะครับใช้ได้มาตรฐาน มีมอกมีมาตรฐานโรงงานนะครับใช้ ปูนของ เอส ซี จี นะครับเป็นได้มาตรฐานของ เอส ซี จี ด้วยนะ เอส เอ เอ็น ของ เอส ซี จี นะครับเป็น สัญลักษณ์ที่ติดอยู่บนเสาเข็มเลยนะอันนี้เป็น ให้มั่นใจเลยว่าใช้คอนกรีตของ เอส ซี จี เลยของของช้างแหละของช้างนะครับ ที่สำคัญคือตัวนี้นะครับนี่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 ใช้เพียวซีเมนต์นะครับ type สามของ เอส ซี จี นะ มันจะมีอย่างนี้ว่า เราสามารถที่จะใช้สารผสมเพิ่มหรือ ใช้พวก fly ash นะครับเถ้าลอยจาก ถ่านหินเอามาผสมได้นะ ไอ้ถ่านหินเนี่ยที่เอามาผสมเถ้าถ่านหินที่มาผสมเนี่ยมันก็ต้องไปมีการคัดเกรดนะครับ เอาเกรดดีๆมาใส่ได้ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเถ้าลอยเดี่ยวๆมันเนี่ย เอาไปผสมน้ำมันไม่แข็ง แต่พอเอาไปผสมกับคอนกรีตแล้วเนี่ยเอาไปผสมไม่ใช่เอาโทษทีครับเอาไปผสมกับซีเมนต์ นะครับ ซีเมนต์มันจะแตก อ่า อะไรอะ ไฮดรอกซิลออกมันออกมานะครับ <coughs> เป็นโมเลกุลอะไรสักอย่างเป็นเป็นเป็นสารประกอบตัวหนึ่งออกมานะครับ ไอสารประกอบตัวนั้นน่ะพอไปไปไปชนกับพวกเถ้าลอยเนี่ยมันจะสามารถทำให้เถ้าลอยเนี่ย มีคุณสมบัติเหมือนคอนกรีตได้นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ส่วนผสมมันต้องได้กันใส่มากไปก็ไม่ดีใส่น้อยไปคอนกรีตก็จะแพงนะแต่ว่าของสออรุณคอนกรีตเนี่ยนะครับใช้คอนกรีตเพียวๆเลยนะเพื่อให้เพื่อนๆหรือผู้รับเหมามั่นใจว่า เสาเข็มของสออรุณคอนกรีตเนี่ยแข็งแรง รับโหลดได้เร็วนะครับส่งหน้างานได้ไวนะครับ พัฒนากำลังได้ดีนะก็เลยใช้คอนกรีตเพียวๆเลยนะครับ ถ้าในกรณีที่เคยเจอนะ ใส่ fly ash หรือเถ้าลอยมาก แต่มันเป็นเทงานโครงสร้างปกตินะครับ บางครั้งนี่มันไม่แข็งเลย หรือว่ามันพัฒนากำลังได้ช้านะ แต่ของสอรุณคอนกรีตใช้คอนกรีต pure ๆ พอใช้คอนกรีต pure แล้วมันก็จะแข็งตามกำลังของมันเลย คือ สาม วัน ห้า วันมันก็รับกำลังได้แล้วอะไรอย่างนี้นะครับ สามารถถอดจากแบบได้เร็ว พอถอดจากแบบได้เร็วแล้วเนี่ย คอนกรีตแข็งดี ถอดจากแบบได้เร็ว คอนกรีตก็จะหน้าตัดคมกริบนะครับ เห็นไหมอย่างเงี้ย มันจะไม่บิ่น มันจะได้เหลี่ยมได้คม งั้นไอ้ได้เหลี่ยมได้คมเนี่ยมันสำคัญนะ เพราะว่าเวลาเราเสาเข็มเข้าหน้างานเนี่ย ก็ต้องไปตรวจเช็คนะ มันบิ่นไหมมันแตกไหม ไม่ใช่เอาบิ่นบิ่นแตกๆเข้าไปตอกนะครับ มันก็จะ บางครั้งหน้าตัดมันหาย พอหน้าตัดมันหาย มันก็รับกำลังได้น้อยลงนะ ได้มาตรฐาน ไอ เอส โอ ด้วยนะ มาตรฐาน ไอ เอส โอ ก็สามารถที่จะตรวจเช็ค recheck สอบทานกลับได้นะครับ มีมอกทั้งสองตัวนะครับ ทั้งเข็ม I ทั้งเข็มสปันนะครับ อย่างที่เห็นด้านซ้ายตรงนี้นะครับ เป็นสปันไมโครไพล์นะ อันนี้เป็นเสาเข็มตัว I นะ มีทั้ง สิบแปด ยี่สิบสอง ยี่สิบหก นะครับ ได้ เอส ซี จี Endorsed Brand นะครับ คือตามมาตรฐาน เอส ซี จี นะ ใช้เป็น Portland Type สาม คือ High Strength Concrete นะครับ สามารถเข้าไปชมข้อมูลได้ที่ใน Facebook ก็มีนะ หรือว่าใน เว็บไซต์ของสอรุณคอนกรีตก็มีนะครับ ลิงก์ต่างๆอยู่ใต้ description นะครับ ในคำอธิบายนะ คลิกเข้าไปก็สามารถที่จะไปสอบถามมันได้ inbox เข้าไปถามได้ มี ไอ ดี ไลน์ ให้สแกน สามารถสอบถามข้อมูลจากใน ไอ ดี ไลน์ นั้นได้เลยนะครับ เป็น Official ไอ ดี ไลน์ นะครับ มีแอดข้างหน้านะครับ แอดสอรุณนะครับ ก็ได้มอกเนี่ยมีใบ cer มอกได้ใบ cer ของ เอส ซี จี มาอย่างนี้นะ ก็เนี่ยมันจะมีมาตรฐาน เอส เอ เอ็น ตรงนี้นะครับ ที่เสาเข็มทุกต้นนะครับ เพราะว่าเป็น certificate ที่ เอส ซี จี ให้มากับสอรุณคอนกรีตเลยครับ ตัวอย่างในหน้า Facebook ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ มีคลิปมี โชว์ให้เห็นว่ามีรีวิวจากท่านผู้ใช้จริงนะ ท่านเจ้าของบ้านใช้จริงนะ ก็มีหลายท่านนะครับ เข้าไปดูได้นะ เมื่อกี้นี้ก็บอกว่า ต่อต้นเนี่ยมันรับอยู่ที่ ไม่เกิน สอง ตัน เห็นไหม ก็เราเลือกใช้ ไอ สิบแปด ก็ได้นะครับ หรือว่าใช้ ไอ ยี่สิบสอง ก็ได้ อย่างตัวนี้ก็ ถ้าเอาประหยัดหน่อยก็ใช้ ไอ สิบแปด นะครับ ทำไมมันต้องใช้ ไอ สิบแปด นะครับ ถ้าเราไปตอกเสาเข็มสั้นที่มันไม่ลงถึงชั้นดินดานนะ ในอนาคตถ้าเกิดว่าหลังคามันทรุดลง นะครับ หรือว่า ตัว รถเนี่ย ถ้าตัวถ้าตัวหลังตัวที่จอดรถมันไม่ทรุดตามนะครับ มันก็จะติดหลังคา ลงจากรถถึงไหมหลังคาที่จอดรถมันจะลงมาต่ำลงมาเรื่อยมันก็ติดหลังคารถนะงั้นเราจะเลือกเป็นหลังเสาเข็มไมโครไพล์เลย ที่มันจะสามารถลงไปที่ ชั้นดินดานได้เลยทีเนี้ยการทรุดตัวมันจะน้อยมันจะแทบ ไม่เหลือแล้วอ่ะมันก็จะทรุดอย่างมากกับมิลสองมิลหรือว่าไม่เกิน สี่ห้า เซนอะไรอย่างนี้นะครับ ไอ้พวกเนี้ยมันเป็นเสาเข็มที่จะลงไปที่ชั้นดินดานมันสามารถเช็คโบเขาได้นะครับเราไปต่อเติมบ้านเนี่ยช่างที่เข้าไปหน้างานเนี่ยสำรวจได้เลยว่าเฮ้ยเสาเข็มนี้ ถือถามรอบๆเขาจะมีโปรไฟล์ดินว่าแถวๆนั้นเนี่ย ชั้นดินดานมันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่แล้วก็จะคิดราคาให้เพื่อนๆได้ ไปดูในหน้าของกรมที่ดินนะที่ช่างโรจน์เคยมีทำคลิปไว้ให้ตัวหนึ่งก็ มีเจาะสำรวจไว้ทั่วประเทศเลยนะครับเขาก็แชร์ไว้ให้ว่าโปรไฟล์ดินของจังหวัดนี้หรือภูมิภาคแถวๆเนี้ย ที่ใกล้เคียงเนี่ยชั้นดินดานมันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับเราก็สามารถที่จะ อนุมานจากตรงนั้นได้นะครับ อ่าอย่างของส.อรุณคอนกรีตเขาแนะนำเอาไว้นะครับว่าถ้าหน้า ไอ สิบแปด ก็ประมาณ สิบถึงสิบห้า ตันนะ ไอ ยี่สิบสอง นะก็ สิบห้าถึงยี่สิบ ตันก็ ไปได้นะครับอย่างบ้านจัดสรรเนี่ย ไอ ยี่สิบสอง ตอกไปมาตรฐานเลยนะ ถ้าเป็นสปันไมโครพายนะครับ เสาเข็ม หน้าตัด ยี่สิบ เซนนะครับมันก็จะ ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ไปใหญ่หน่อยก็ ยี่สิบห้า เซนนะครับก็ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เลยนะครับ พวกเนี้ยสปันไมโครพายเนี่ย มันจะเป็น คอนกรีตที่เทไปในแบบนะแล้วก็ใช้แรงเหวี่ยง ให้คอนกรีตมันแน่นนะครับให้คอนกรีตมันแน่น ไอการแน่นของมันเนี่ยมันจะแน่นมากๆนะครับแน่นจนแบบว่า ต่อปริมาตรของคอนกรีตเนี่ยมันเยอะมากมันจะไม่ใช่ สองพันสี่ร้อย แล้วมันจะหนักกว่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นต่อต้นต่อท่อนของมันเนี่ย ถ้าปริมาตรเท่ากันเนี่ยพวกสปันไมโครพายเนี่ยมันจะเข็มสปันเนี่ยมันจะมีน้ำหนักมากกว่านะครับมันจะไปถึง สองพันห้าร้อย สองพันหกร้อย ได้เลยนะอ่าสวัสดีครับพี่สมเจตนะครับวันนี้มาเข้ามารับชมนะเดี๋ยวไปต่อนะครับ ทีนี้ก็ลองไปจัดโครงให้ดูนะเนี่ยจะเห็นไหมว่า เวลาเราถ้าได้ไปเจอวิศวกรออกแบบนะเขาก็จะจัดหน้าตัดให้เพื่อนๆเอาด้านที่มันแข็งเนี่ยเข้าไปรับ กำลังมันเราจะได้หน้าตัดที่เล็ก โครงที่ดูเล็กหน่อยนะครับและความแข็งแรงเพื่อจะ ดูมันมันดูไม่โปร่งนะครับตอนดูไม่โปร่งมันดู จะดูทึบๆหน่อยแต่ว่ามันแข็งแรงโครงสร้างจะดูได้สมส่วนนะครับได้สมส่วนแล้วมันไม่สลิมเกินไปไม่ใหญ่เกินไปอะไรอย่างนี้นะอย่างตัวเนี้ยช่างโรจน์จัดเป็นหกเสานะครับด้านหลังเนี่ยเอายาวเลยนะสองตัวเนี้ยมันจะเท่ากันก็ได้ไม่มีปัญหาเราก็ใส่ตรงนี้ไปเป็นเหล็กแกนเข้าไปให้ไปรับประตูม้วนอ่ามันอาจจะต้องใส่เสาตรงนี้เข้าไปเพราะมันแขวนประตูม้วนใหญ่ไงอ่าประตูม้วนก็มีน้ำหนักพอสมควรนะครับมันประมาณหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยได้เลยนะต่อเมตรเลยนะครับม้วนม้วนหนึ่งเนี่ยถ้ามันยิ่งยาวๆมากๆเนี่ยดึงชักกันสูงๆเนี่ยมันก็หนักพอสมควรนะครับงั้นเราจะไม่ชักที่แปดเมตรห้าสิบหรอกแล้วก็ชักที่ครึ่งหนึ่งนะครับ พอด้านข้างใส่ไปแล้วนะครับไอ้ตัวนี้มันยังไม่พอนะเพราะเราใช้เหล็กเล็กเสาเราใช้เหล็กเล็กเราก็ต้องใส่ X bracing ไปด้วยนะเนี่ยเราช่างโรจน์ก็ใส่ไปทั้งด้านข้างใส่ทั้งด้านบนเลยนะไอ้เงี้ยเพื่อกันมันเราดึงประตูลงมาหรือว่ามีแรงลมเข้ามานะครับมันค่อนข้างใหญ่นะถ้าเข้าข้างๆเนี่ยมันก็จะโยไปซ้ายขวาถูกไหมถ้าเข้าทางด้านหน้าเนี่ยมันอาจจะต้องโยไปทั้งหน้าหลังถูกไหมไอการโยของมันเนี่ยเกิดเข้าข้างๆเกิดเข้ามาเฉียงๆอย่างเงี้ยอีกอย่างเงี้ยมันก็ไอ้ข้างบนเนี่ยมันจะมีประโยชน์แล้วมันจะมีประโยชน์แล้วเพราะการว่าโครงเนี่ยมันจะบิดมันจะบิดทางการตั้งขึ้นอ่ะบิดเป็นหมุนแบบอะไรเครื่องซักผ้าเครื่องซักผ้าฝาบนอ่ะมันหมุนงี้เลยมันจะบิดโครงสร้างมันจะบิดเราจะใส่ข้างบนไปหน่อยนะครับเพราะโครงเราใหญ่โครงเรากว้างด้วยยาวด้วยมีทุกอย่างเลยนะครับเสาก็น้อยนะพอดูด้านบนเห็นไหมมันก็เราก็ต้องใส่ X bracing ข้างบนไว้ข้างบนนะครับอาจจะช่างโรจน์ใส่ไปสี่กรอบเลยนะครับแต่ตอนที่เราเอาลิฟต์มาใส่เนี่ยนะครับเราก็ต้องวัดฐานรากดีๆแล้วก็ใส่ตอกเสาเข็มไปตรงลิฟต์เลยนะครับมันก็จะตรงไปตรงมาดีไม่ต้องไปฝากนู่นฝากนี่นะหรือว่าตอนเนี้ยโครงสร้างที่หรือผังที่คุณพี่ทูตโมล่าให้มาเนี่ยมันประมาณนี้นะครับมันอาจจะต้องใส่ไปแบบนี้ถ้าเกิดว่าเอ่อมันดูกว้างกว่านี้หรือว่ามันสามารถที่จะเอาเสามาฝากคานได้มันก็ยังพอทำได้นะแต่ถ้าเสาของโรงรถมาฝากคานเนี่ยไอการที่ลิฟต์มันดึงขึ้นไปเนี่ยมันจะมีแรงกระแทกลงที่คานอันนี้ต้องไประวังนะเกิดมันกระแทกลงไปเนี่ยบางทีเรายกรถขึ้นไปเนี่ยมันอาจจะทำให้ไอโครงลิฟต์เราเนี่ยสั่นเราดูนะผมยกขึ้นไปมันจะสั่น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 นะครับ ถ้าเกิดว่าเราตอกเสาเข็มรับขามาเลยเนี่ยมันตรงไปตรงมาเนี่ยมันก็สั่นก็ไม่เป็นไรนะโครงสร้างก็อยู่ของมันนะครับตัวลิฟต์มันก็ถ่ายลงฐานรากของมันโดยโดยตรงอ่ะมันก็จะดูแบบง่ายๆตรงไปตรงมานะครับมันดูอาจจะเปลืองฐานรากนิดนึงนะอันนี้ก็กี่ฐานล่ะหก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองนะครับอันนี้คือมันใส่เอาไว้เบรกพื้นอ่าพื้นเราก็จะ วางเป็น two way แบบนี้นะครับ มันก็ตรงไปตรงมามันจะไม่ใหญ่เกินไปถ้าไปเทพื้นแบบโอ้โหหกคูณแปดเนี่ย พอสมควรนะอ่าดูดีๆนะครับคานมันต้องใหญ่ตามถ้าเกิดเราไปเบรกพื้นแบบนี้นะครับเบรกฐานรากเบรกคานให้มันเนี่ยพื้นมันก็จะบางคานมันก็จะเล็กการก่อสร้างมันก็จะง่ายตัวนี้คานอาจจะสัก ยี่สิบ สี่สิบ นะครับพื้นอาจสัก สิบห้าถึงยี่สิบ เซนนะถ้าไปเทพื้นขนาดหกคูณแปดเนี่ยมันต้องมี ยี่สิบห้า ขึ้นนะถ้ารับโหลดขนาด สี่ร้อย กิโลกรัมต่อตารางเมตรแบบนี้นะครับดูด้านหน้าก็จะเห็นแบบอ่าเนี่ยมันจะดู ทื่อๆหน่อยนะเพราะช่างโรจน์ เป็นวิศวกรนะไม่ได้เป็นสถาปนิกนะจะไปแต่งให้มันเยอะให้มันสวยกว่านี้มันก็จะดูแบบโอ้โหใช้เวลาเกินไปนะครับ ดูด้านข้างเอาใส่ ไม้ฝาเข้าไปอย่างเงี้ยมันก็ดู แบบอบอุ่นนิดนึงนะ ถ้าไม่ชอบอาจจะเป็นแบบผนังก่ออิฐไหมถ้าเป็นผนังก่ออิฐอาจจะต้อง คานที่ไปรับผนังก่ออิฐจะต้องใหญ่กว่านี้นะแต่ตัวเนี้ยคานเราใช้เป็นคานตัวบางนิดนึงนะครับมันก็เลยดูแบบอันนี้เป็นอะไร เป็นไม้ฝาไม้ฝาเทียมอะไรอย่างนี้นะครับไอ้ไม้ฝาเทียมเนี่ยถ้าโครงมันขยับมากๆเนี่ยนะครับบางครั้งเนี่ยเราแปะไปนานๆแล้วเฮ้ยทำไมไม้ฝามันแตกวะมันทำไมมันมันไม่ได้รับอะไรเลย นะไอการที่มันแตกมันเกิดการยืดหดของของไม้เทียมได้นะครับไอ้ไม้เทียมมันก็ยืดหดนะ แล้วก็อีกกรณีหนึ่งคือ ลมมันพัดเข้ามาแล้วก็มีการโยกตัวของโครงสร้างเนี่ย ไอ้พวกเนี้ยมันเปราะนะครับงั้นการใส่โครงเข้าหรือใส่โครงสร้างที่มันดูบางๆพลิ้วๆลมพัดเข้าไป มีการโยกตัวได้ของมันเนี่ยในอนาคตมันมันหักแน่นอนนะครับแล้วพอไอ้พวกเนี้ยไม้ฝาพวกนี้มันบางๆอย่างบางครั้งเนี่ย เพื่อนๆเอาไปใช้เป็น อะไรล่ะรั้วที่ต่อขึ้นไปนะบางทีบางบ้านเนี่ยรั้วขึ้นไปสองเมตรครึ่งไม่พออยากจะบังสายตาอีกนะต่อขึ้นไปข้างบนอีกนะครับ เฮ้ยบางครั้งเฮ้ยทำไมมันแตกวะมันไม่โดนอะไรเลยเอาก็คือว่า ไอ้พวกนี้มันตั้งขึ้นไปปุ๊บมันรับลมพอมันรับลมมันบิดไปบิดมาหรือว่าโยกไปโยกมาเนี่ยมันหักได้นะครับ หรือว่า โรงจอดรถอ่าโรงจอดรถบางบ้านเนี่ย คือ ตั้งเสาบนพื้นเดิมที่เป็นพื้นที่ตอกเสาเข็ม เข็มสั้นเอาไว้อีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งกับตัวบ้านที่เป็นเข็มยาวนะครับ เวลานานวันไปเนี่ยจอดรถทุกวันนะครับพื้นมันทรุดพอพื้นมันทรุดด้านหน้าทรุดอย่างเงี้ยอ่ะเขียนให้ดู บ้านมันนี่ตัวบ้านนะครับบ้านเนี่ยมันไม่ทรุดนะครับ อันนี้เรา อันนี้ตั้งกับพื้นใช่ไหมอันนี้พื้น นี่ตัวบ้านนะครับ ฝั่งนี้คือบ้านฝั่งนี้คือพื้น พื้นจอดรถอ่ะที่ไม่ตอกเสาเข็มนะครับพอมันโยกตัวลงไปเนี่ย มันพื้นมันทรุดไปนะครับเหล็กเนี่ยมันเท่าเดิมมันไม่ยืดตามนะครับ งั้นตรงเนี้ยบ้านเราตรงเนี้ยเราจะแหกนะครับพอตรงนี้มันบิดตัวเนี่ย ไอ้โครงไม้เทียมที่มันทำเป็นเชิงชายลงมานี่นะครับมันก็จะแตกมันก็จะแตก บางช่างบอกว่าโอ๊ยก็อย่างเงี้ยก็ฝากไปเลยนะครับมันจะได้ถูกได้ประหยัดอ้าวครับ ก็ไปเลือกนั้นกันในอนาคตแล้วกันนะครับโอ้ยตัวนี้เป็นคลิปด้วยนะเดี๋ยวขอลบก่อน อ่ะเดี๋ยวเราไปดูวิดีโอ สาม ดี Animation กันนิดนึงนะครับ ถ้าช่างโรจน์มีอธิบายเสริมก็เดี๋ยวว่ากันทีหลังนะ เอาไปเลยนะครับเดี๋ยวกดไปก่อนยังไม่ไปเลย ก็ทั้งหมดทั้งมวลนี่นะครับเป็น แบบจำลองนะยังเอาไปก่อสร้างไม่ได้นะครับการไปก่อสร้างจริงๆเนี่ย ต้องไปให้วิศวกรดูนะ ตรงวัตถุประสงค์ที่เพื่อนๆอยากใช้หรือเปล่านะครับอันนี้คือเพื่อนๆถามมาก็ทำให้ดูนะครับ ใส่ระบบฐานรากใส่คานอะไรลงไปเนี่ยก็ เนื่องจากมันเป็นเข็มเสาเข็มเดี่ยวไงมันควรจะมีคานคอดินนะมารัดให้มันนะครับ อย่างที่เห็นเมื่อกี้นะคือมันมีแรงดันทางด้านข้างออกมาด้วยนะครับ งั้นต้องระวังนะครับ โครงใส่เอาไว้เนี่ย เป็นสมมติฐานเป็นผนังเบานะมันก็เลยดูเล็กๆบางๆหน่อยนะครับ ไอการใส่เสาบางๆชุดชลูดเนี่ย มันต้องมีเบรกตรงกลางนะ ถ้าไม่มีเบรกตรงกลางเลยเนี่ยเสามันต้องใหญ่ พอเสาใหญ่แล้วค่าก่อสร้างมันก็จะแพงตามนะครับเพราะว่าเหล็กน้ำหนักเหล็กมันเยอะ ถ้าเราใช้เสาเล็ก เสาเล็กแล้วเนี่ยมันต้องมีการค้ำยันทางด้านข้างของเสาด้วยอย่างที่จะเห็นนะครับพูดเรื่องค้ำยันด้านข้างนะเนื่องจากตัวเนี้ยช่างโรจน์ใช้เป็นหน้าที่มันหน้าเสียมผืนผ้าไงไอ้พวกเหล็กบีมพวกเนี้ยมันจะอ่อนทางด้านเป็นเอวนะครับไอ้ด้านปีกมันไม่อ่อนหรอกนะงั้นก็เลยเห็นว่าเนี่ยเอา คานมาค้ำมันทางด้านที่มันเป็นเอวอ่าด้านที่มันเป็นปีกเนี่ยเห็นไหมฝั่งเนี้ย มันก็ยังพอ จะรับน้ำหนักได้อยู่เห็นไหมรับแรงลมได้ทางเนี้ยถ้าเกิดไปพลิกหน้าผิดเนี่ยคนละเรื่องเลยนะเกมเลยนะ งั้นไอ้พวกเนี้ยต้องระวังนะครับไม่ใช่ ผู้รับเหมาเขาใส่มาแล้วก็ บางทีเพื่อนๆก็ไม่รู้หรอกเพื่อนๆไม่ได้เป็นวิศวกรทุกคนนะโอเคนะครับอย่าลืมนะครับถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ ก็กดติดตามกด subscribe ไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่างโรจน์นะครับถ้ามีคำถามก็ฝากไว้ได้ในใต้คอมเมนต์นะครับไอการสนับสนุนช่างโรจน์โดยตรงนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมต้องขอขอบคุณนะครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ทำให้สอลุงคอนกรีตเห็นความสำคัญกับช่องเล็กของช่างโรจน์นะครับทำให้ช่างโรจน์ได้มีผู้สนับสนุนใจดีแบบนี้เข้ามานะครับที่หน้า Facebook Fanpage นะครับกดไลค์กดถูกใจหน้าแฟนเพจนะครับก็สามารถ inbox คำถามส่งรูปเข้าไปได้แบบนี้นะ